สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามา ดูปั๊มน้ำเนาะปั๊มน้ำที่บ้านมัน เสียงแปลกๆแบบแบบคลิปเมื่อกี้นะคลิปต้นเรื่องเมื่อกี้ อันนี้ก็เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะพามาแกะดูครับ เนี่ยนะครับ อาการเสียงปั๊มน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่ง มันผิดปกติ เดี๋ยวจะมาแกะดูกันนะว่ามันมันเกิดจากอะไร อ๋อเจอแล้วครับ เจอแล้วเนี่ยครับ รู้สึกว่าตัวที่อยู่ข้างในเนี้ย จะจะกระทบ เดี๋ยวเดี๋ยวลองแกะฝาครอบตัวนี้ออกดูนะครับ เดี๋ยวลองแกะฝาครอบตัวนี้ออกดู ตัวนี้มันหลุด เนี่ยเจอแล้ว โยก ตัวนี้หลุด หลังจากที่แกะออกมาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าก็ยังใช้ได้ปกติ แต่ว่าเอ่อมันมีแหวน แหวนคลิปล็อกเห็นไหมคลิปล็อกตัวเนี้ยมันเก่าแล้วมันก็หลุดนะครับ เดี๋ยวจะประกอบเข้าไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะมีสลักมีเกลียวตัวเนี้ย มันล็อกไม่อยู่ มันก็เลยกระแทกกับ ใบ ด้านนอกทำให้เกิดเสียงดังนะ แต่ปั๊มน้ำยังใช้ได้ปกติ เดี๋ยวเราประกอบเข้าไปเลยดีกว่าครับ หลังจากที่ทำการแก้ไขเบื้องต้นไปก็ไม่มีเสียงดังนะครับ เพราะว่า ใบพัดรู้สึกว่าใบพัดจะสึกหรอ แล้วก็ออกมากระทบกับตัวด้านนอกตัวนี้ เดี๋ยวใบพัดก็จะสั่งใหม่นะครับ เพื่อที่จะมาเปลี่ยนใหม่ อันนี้คือวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นกับช่างต้อกากๆนะครับ